ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็ลงจากเครื่องนะครับ เครื่องบินของ เอส เอ เอส อ่าสายการบินนอร์เวย์แล้วก็ยุโรปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ โอ๊ตก็ไปรับกระเป๋านะครับโหลดกระเป๋านะครับ อันนี้ก็มาถึงสนามบินออสโลแล้ว ซึ่งเป็นสนามบินที่กว้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีหลายๆทางนะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็ต้องเดินตามนะครับนะครับ ก็ไปรับกระเป๋า ซึ่งสายการสายการบินนี้นะครับ ก็บริการดีนะครับแล้วก็สนามบินออสโลเป็นสนามบินที่ใหญ่นะครับ ดูแลก็สะดวกสบายสะอาดนะครับ มีร้านค้าเยอะด้วยนะครับก็ทุกอย่างก็เป็น automatic หมดเลยนะครับก็ต้องรับกระเป๋าจากข้างล่างนี้นะครับ ชั้นนี้แล้วก็ตอนไปเช็คอินกระเป๋าเดินทางนะครับ ก็ต้องไปรับที่อ่าต้องไปโหลดที่ด้านบนอีกรอบนึงนะครับอ่าเอ่อรู้สึกเงียบๆนะครับ เทคนิคในการจำนะครับว่าเราจะไปรับสายพานที่ไหน นอกจากเราจะดูจากในนี้แล้ว เราก็สามารถจำจากเพื่อนร่วมเดินทางในสายการบินเดียวกันนะครับ คือบนเครื่องนะครับ เราก็อาจจะพยายามจำคนที่โดดเด่นหรือว่าจำได้ว่าก็ว่าคนไหนนะครับ แล้วก็เดินตามเข้ามาก็ได้อย่างนี้นะครับ
I got on a plane on Friday the ninth from Florida in the United States. Checked in my bag with Delta. Um, that plane got was delayed.
เป็นสายการบินเป็นสนามบินที่เงียบนะคะ
I missed my connection in Atlanta, so I switched.
แต่ว่า
Switched uh,
ก็คนก็เยอะนะครับ ขามานี่คนเต็มเลยนะครับ ด้านบนจะคนเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นประเทศไทยนี้จะดูวุ่นวายเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศที่เป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมครับ แต่นอร์เวย์เขาก็เป็นประเทศที่อาจจะไม่ได้เป็นประเทศที่ท่องเที่ยวซะทีเดียวนะครับ แต่ก็เพราะว่าเป็นประเทศที่มีค่าครองชีพสูงนะครับ ตอนนี้ก็รอนะครับสายพานมานะครับ ก็รอกระเป๋าอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งโอ๊ตน่าจะต้องไปหารถนะครับ เพื่อที่จะ เพราะว่ากระเป๋าโอ๊ตมีสอง สองใบนะครับ ไปเอารถเข็นมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ทุ่นแรงนะครับ จะได้ทุ่นแรงของเราลงนะครับ อุ้ยบรรยากาศด้านนอกสวยมากเลยนะครับ มีทุ่งหญ้า สวนหย่อมนะครับ โอ้ยกับล็อกเข็นอันเดียวนะครับ จะพอไหมเนี่ย เพราะว่ากระเป๋าสองใบนะครับ เป็นกระเป๋า แล้วก็เราก็ไปลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ พอไปถึงเมืองไทยว่าโอ๊ตเอาอะไรมาจากนอร์เวย์นอร์เวย์บ้างนะครับ อุ๊บ บา เรียกว่าอะไรเนาะ ชานชาลา โอ๊ตรับกระเป๋าที่เบอร์ยี่สิบสี่นะครับเบอร์ยี่สิบสี่ของโอ๊ตนะครับ ก็เป็น เอส เค สามหนึ่งหนึ่งนะครับ ในการดูนะครับ แล้วก็เราก็จะดูจากด้านบนนะครับ เอส เค สามหนึ่งหนึ่ง เบอร์ยี่สิบสองนะครับ อ่า เราก็ดูจากบน อ่า บอร์ดตรงนี้นะครับ บอร์ดเป็นจอมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับ เบอร์ยี่สิบสองนะครับ โอ๊ตมาผิดนะครับ มาเบอร์ยี่สิบสี่นะครับต้องกลับไปรับที่เบอร์ยี่สิบสองนะครับ อ่า ก็ยังไม่มา อ๋อ ดีใจนะครับ ยังมา นึกว่า late นะครับ ก็ยังมีคนนั่งรอกันอยู่นะครับ อ่า เบอร์ยี่สิบสองนะครับ
From yesterday? Yes, I do.
นี่ก็มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะครับ ทำไมคนน้อยจังเลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกระบุมาตรงนี้ว่า เอส เค ตรงกันนะครับ เอส เค สามหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มาอด ถ้าอยากเร็วนะครับ ไปที่ต้น <laughs> อ่า ตรงที่มันอ่าออกมาจุดแรกเลยนะครับ ก็คืออ่าตรงปล่องนี้นะครับ มันน่าจะมาจากตรงนี้นะครับ อ่า รอรับตรงนี้เลยนะครับ โอ๊ตก็นั่งรอตรงนี้นานพอสมควรนะครับ ประมาณเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ โชคดีมากเลยนะครับ กระเป๋าโอ๊ตเป็นใบแรกเลยนะครับ ใบแรกเลยนะครับ เจ๋งไหมครับ เป็นใบแรกของที่นี่เลย แล้วก็ อ่า ใบแรกแล้วก็ใบแรกเลยนะครับ ถือว่าฤกษ์งามยามดีมากๆนะครับ แสดงว่าปฐมฤกษ์แล้วก็ใบที่ สอง สาม สี่ นะครับ ไปมาที่สี่ ใบแรกและใบที่สี่นะครับ คือ โอ๊ตก็โชคดีนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับ ไม่รอนานเลยนะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ เมื่อกี้บนเครื่องบินก็มีหลายสิบคนนะครับ โอ๊ตก็ได้กระเป๋าเดินทางแล้วนะคะ เป็นคนแรกๆเลยนะครับ ดีใจมากนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปไว้ที่อ่าลองไปดูก่อนว่ามันจะใส่พอไหมนะครับสำหรับกระเป๋าสองใบนะครับ นะครับ เราก็ต้องนะครับ ติด ติดชื่อของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะ อ่า กันหายนะคะ อุ้ยไม่ใช่ ใช่ไหมของเราอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะคะ โอก็ได้กระเป๋าเดินทางแล้ว เป็นคนแรกเลยนะครับ ก็ถือว่าปฐมฤกษ์แล้วก็โชคดีมากๆเลยนะครับ อ่า ก็เมื่อกี้โอ๊ตกำลังเป็นแอดมินอยู่ดีๆนะคะ <laughs> ก็ทักแค่เจ้าของช่องคือช่องของพี่โจปกรณ์ แล้วก็มีช่องพี่โจปกรณ์นะครับ ขึ้นไลฟ์สดอยู่กับพี่ธนันนะครับ ทักทายไม่กี่คนก็ได้กระโดดมาแล้วนะครับ เพราะว่านะครับ อ่า <coughs> มันเหมือนกับว่านะครับ คือ <coughs> ทักแป๊บเดียวนะครับ <coughs> ก็ต้องมาดูกระเป๋าของตัวเองแล้วนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ กระเป๋าเดินทางของโอ๊ตนี่ครับ สัมภาระเยอะมากนะครับ ก็ได้กระเป๋าเดินทางสองอันนะครับ แล้วเราก็ชัวร์นะครับ เราควรจะมันมันก็จะมีเกิดเหตุการณ์ประมาณว่ากระเป๋าคล้ายกันนะครับ เราก็ควรจะใส่ชื่อนะครับ แต่ปกติแล้วเราจะจำกระเป๋าของตัวเราเองได้ใช่ไหมครับ อ่า เราก็ อ่า ใส่ชื่อติดนะครับ เผื่อเราทำลืมไว้ลืมนะครับ เผื่อเราลืมหรือว่ายังไงเราก็จะ อ่า ทำเป็นเอกลักษณ์ไว้นะครับ อย่างเช่นของโอ๊ตก็จะติดเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ การขโมยกระเป๋านี่ไม่ ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ อ่า Exit นะครับ แล้วโอ๊ตก็ต้อง
Melding til alle på Oslo lufthavn.
ขึ้นไปอ่าเช็คอินด้านบน
Av sikkerhetsmessige grunner ber vi deg passe på tingene dine og ikke la bagasjen stå uten tilsyn.
อีกนะครับ กระเป๋า
Attention everyone at Oslo Airport.
เดินทางก็เยอะมากนะครับ
For security reasons, please look after your personal belongings and do not leave any baggage unattended.
อ่าตรงนี้เขาก็ จะมีทันสมัยนะคะ เป็นอ่า กระจก ซีทรู เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับสายการบินนะครับ เราก็สามารถตรวจเช็คจากอ่า boarding นะครับอ่าที่เป็นจอมีอ่ามอนิเตอร์ตรงนี้นะครับ ว่าสายการบินเราอยู่ตรง flight ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งของโอ๊ตโอ้โห ของโอ๊ตบ่ายสองนะครับ อืม ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิข้างนอก สิบเอ็ด องศาเองเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าสายคือของโอ๊ตอะตอนนี้โอ๊ตมาถึงก่อนเวลาแล้วต้องโอ๊ตต้องรอตรงนี้อีกสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่โอ๊ตจะทำได้ก็คือต้องเอากระเป๋าไปโหลดนะครับ เอากระเป๋าไปโหลดก่อน เพื่อที่จะแบบโล่งอกโล่งใจนะครับ แล้วก็เราสามารถมีเวลาเดินเล่นได้นะครับ เพราะว่าระหว่างที่ประเทศดูไบโอ๊ตก็ไม่ต้องอ่า loading เอากระเป๋าไปรับกระเป๋าที่ดูไบไม่รับแล้วนะครับ ก็ไปรับเลยที่ปลายทางคือภูเก็ต แต่ระหว่างภูเก็ตก็ขึ้นไปเชียงใหม่อีกทีนึงนะครับ แต่ด้วยกระเป๋าโอ๊ตมีสองใบแบบนี้นะครับ ก็เทเลซ่าแล้วก็อีวาก็จัดการอ่าออกค่าใช้จ่ายให้หมดแล้วนะครับ ในในส่วนเกินของกระเป๋านะครับ เพราะว่ามัน over limit นะครับ ก็คือกระเป๋าใบหนึ่งจะจุให้ไม่เกิน ยี่สิบ กิโลนะครับอ่าเมื่อคืนโอ๊ตชั่งใบหนึ่งสิบเก้าใบหนึ่งยี่สิบนะครับอ่าแล้วพออันสิบเก้าแล้วโอ๊ตเติมไปให้มันถึงยี่สิบนะครับ แต่ว่ามันแอบลักไก่นะครับ เกินมาหนึ่งกิโลนะครับ เป็นยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ เทคนิคในการชั่งน้ำหนักนะครับ เราก็อ่าเช็คอ่าชั่งน้ำหนักจากเครื่องเครื่องน้ำหนักของเราที่บ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับอ่าเครื่องวัดน้ำหนักนะครับ เราก็วัดตัวของเราก่อนนะครับ สมมุติว่าโอ๊ตน้ำหนักที่หกสิบอย่างนี้นะครับ แล้วก็กระเป๋าก็ต้องแปดสิบอย่างนี้นะครับอ่าตอนนี้โอ๊ตเหลือเวลาเยอะมากนะครับ เหลือเวลาเยอะมากๆก็เลยอ่าตั้งสี่ชั่วโมงเนาะก็โอ๊ตก็คงอาจจะไม่ไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะไม่สะดวกนะครับ โอ๊ตก็จะทำเป็นคลิปไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวโอ๊ตก็จะต้องขึ้นไปโหลดกระเป๋าด้านบนนะครับอ่าโอ๊ตก็จะถ่ายภาพบรรยากาศจะประมาณนี้นะครับ ส่วนอ่าตรงนั้นก็จะเป็นจุดเช็คอินนะครับ ชั้นนั้นชั้นนั้นนะครับ ก็มีเช็คบิลก็เป็นเหมือนกับด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ เป็นตมแล้วเราก็ต้องยื่นพาสปอร์ตอะไรต่างๆให้นะครับ ส่วน ticket หรือว่าตั๋วเครื่องบินในรอบนี้นะครับ โอ๊ตก็จะต้องโชว์ให้เขาเห็นนะครับในตอนที่โหลดกระเป๋านะครับ แล้วเดี๋ยวโอ๊ตจะเพื่อความหายห่วงสะดวกสบายนะครับ โอ๊ตจะไปโหลดกระเป๋าณตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถโหลดกระเป๋าได้ล่วงก่อนเวลาได้นะครับ ซึ่งบางทีนะครับ ถ้าเราไม่ทราบว่าเราจะโหลดที่ไหน เราก็สามารถถามพนักงานได้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรถไฟนะครับ เป็นรถไฟที่โอ้โหดู เป็นรถไฟที่ทันสมัยนะครับ สีสวย สีเป็นสีมิลเลนเนียมเลยนะครับ โอ้โห มีแบบไฟสองดวงเหมือนจมูกเลยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ แบตโอ๊ตก็อ่อนๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวโอ๊ตจะไปหาร้านนะครับ เดินเล่น แล้วก็หาร้านที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็สามารถทำหน้าที่เป็นแอดมินได้นะครับ อ่ะ มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ มาโอ๊ตมาตรงนี้นะครับ โอ๊ตโหลด Wi-Fi ไว้ฟรีเลยนะครับ คือที่ประเทศนอร์เวย์โอ๊ตไม่ไม่แน่ใจว่าประเทศไทยน่าจะใส่รหัสด้วยนะครับเนาะ แต่ว่าที่นี่นะครับโหลดเลยนะครับ แล้วก็มีการบอกกับโอ๊ตด้วยนะครับ เขาน่าจะ automatic นะครับ คุณสามารถใช้ได้สี่ชั่วโมงแบบนี้นะครับ บอกอย่างนี้ด้วยนะครับ เอ่อ ก็จะประมาณว่านี่นะคะ เวลาเราติดตั้ง Wi-Fi นะครับ อ่า ก็สามารถติดตั้งแล้วก็บอกว่า Airport ได้เลยนะครับ ติดตั้งแล้วก็บอกว่า Airport นะครับ มันก็มันมีให้เลือกหลายอย่าง แต่ว่าถ้าเป็น Airport ก็คือฟรีเลยนะครับ แล้วก็เร็วมากนะครับ เร็ว อ่า เหมือนอยู่เมืองไทยเลยนะครับ ก็คือ อ่า สามารถแชท สามารถอะไรได้ปกตินะครับ สำหรับรถไฟก็ทันสมัยดีนะครับ ด้วยความที่เวลาเหลือ อ้อ เขานะครับ สนามบินมีบริการนะครับ มีบริการ อ่า ดูแล อ่า ผู้ที่ใช้วีลแชร์ด้วยนะครับ ผู้สูงอายุหรือว่า อ่า คนทุกทุกพลภาพนะครับ ก็มีบริการแบบนั้นด้วยนะครับ แต่ว่ายูนิฟอร์มนะครับ ก็จะแตกต่างจากเมืองไทย เราก็อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ ในยูนิฟอร์มนะครับ นะครับ นี่ก็บริเวณนะครับ ข้างนอกนะครับ ก็ออกไปได้นะครับ เวลาสี่ชั่วโมงก็แอบ ถ้า <laughs> ถ้าเป็นคนที่รู้จักเส้นทางนะครับ ก็แอบไปเที่ยวได้นะครับ แล้วก็รีบกลับมาภายในสี่ชั่วโมงนะครับ แต่โอ๊ตไม่ออกแน่นอนนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะ late หรือว่าอย่างไรนะครับ ก็เลยจะต้อง อุ้ยเซเว่นอีเลฟเว่น อ่า แบรนด์เซเว่นอีเลฟเว่นมีด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ๊ตก็นะครับ ก็จะไปหาที่นั่งพักแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วก็การเดินทางจาก อ่า Stavanger มาออสโล และเดี๋ยวออสโลจะไปต่อที่ดูไบนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety ไปเจอกันที่โหลดกระเป๋านะครับ ขอบคุณครับ